ทางด้านการแพทย์เนี่ยเขาจัดว่าอ้วนเนี่ยเป็นโรคนะครับ ไม่ได้เป็นแค่ภาวะอ้วนอย่างเดียวแล้ว เพราะว่าพอเราอ้วนเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือความดันโลหิตสูงนะครับไขมันสูง
ค่ะ
ไขมันพอกตับ หลังๆ อาจจะมีแบบปวดข้อปวดเข่าปวดหลัง คือมันมีโรคตามมาอีกเยอะเลย
ตามมาเป็นเซตเลย
เป็นที่มาว่าทำไมคนถึงป่วยเยอะขึ้น หลายคนคงผ่านการลดน้ำหนักกันมาหลายรอบแล้วนะฮะ ผมเข้าใจเพราะส่วนส่วนตัวผมผมก็ลดน้ำหนักมาหลายรอบ ถ้าใครๆอยากจะลดน้ำหนักผมแนะนำอย่างเดียวคือปรับเรื่องการกินนะฮะไม่แนะนำให้อดอาหาร เราก็ต้องควบคุมอาหารเป็นหลัก แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยเร็วขึ้น ส่วนอาหารเสริมก็เป็นตัวช่วยเหมือนการออกกำลังกายนี่แหละฮะทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยเร็วขึ้นเหมือนกันทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น พออายุเยอะขึ้นอย่างผมเนี่ยออกกำลังกายยังไงมันก็ไม่ไม่ค่อยลงอ่ะเพราะว่าเหมือนระบบเผาผลาญไม่ไม่ค่อยดี
ระบบหวานช้า
แต่ว่าถ้าตัวช่วยทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นเนี่ยแปลว่าเราจะเอาไขมันส่วนเกินที่เราสะสมอยู่เนี่ยออกมาใช้ได้ดีขึ้นด้วยครับข้อได้เปรียบก็คือเราจะให้ลูกค้าเนี่ยบริโภคในสิ่งที่มีคุณภาพเรารวมสรรพคุณเด่นๆของแต่ละสมุนไพรเข้ามาไว้ด้วยกัน
สูตรทุกตัวอาหารเสริมหรือว่าสกินแคร์เนี่ยคิดค้นโดยแพทย์เฉพาะทาง เรามีขั้นตอนตั้งแต่ต้นทางที่เป็นแพทย์เป็นคนคิดเลยค่ะทำการตลาดและดูแลด้วยแพทย์อีกทีหนึ่งคือเป็นอาหารเสริมที่เราสามารถทานและปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ